ก็คร่าวๆตอนนี้อยู่ต่างประเทศมีสัก 5,000 สาขา หลายคนอาจจะมองว่าเยอะนะครับ แต่ 5,000 สาขาเนี่ย 2,800 หรือ 2,900 เนี่ย มันอยู่ในประเทศอินโดนีเซียเนาะ ประเทศไทยก็มีสัก 800-900 แล้ว แล้วก็มีเวียดนามมีอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นประเทศที่เขากำลังกระโดดเข้าไปเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็เชื่อว่ารูมสุดท้ายเขาก็จะไปสู่ ตลาดอื่นๆได้อีกเยอะมาก
Super Early Bird ถึง 30 กันยายน 68 นี้เท่านั้น กับคอร์ส CSI รุ่นที่ 16 คอร์สการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดที่ทุกคนรอคอย เปิดรับสมัครแล้ว เรียนสดๆกับอาจารย์ที่เป็นกูรูระดับประเทศตัวจริงมากกว่า 10 ท่าน หลักสูตรนี้จะทำให้คุณบริหารเงินลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่น่าพอใจ ยกระดับทักษะการลงทุนสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน ได้ลงมือทำ Case Study หุ้นพร้อมกับเพื่อนๆ และเข้าร่วมกิจกรรม Networking กับเครือข่ายนักลงทุนหลากหลายอาชีพ ได้ทั้งความรู้ความสนุกและสังคมนักลงทุนดีๆ ที่หาที่ไหนไม่ได้ เปิดสอนเพียงปีละหนึ่งรุ่นเท่านั้น อบรมระหว่างวันที่ 11 กรกฎาคม ถึง 19 กันยายน 69 ณ โรงแรมอวานีรัชดากรุงเทพ สแกน QR Code เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมและลงทะเบียนราคาพิเศษ หรือโทร 081-173-9000 081-173-9000
IPO ตอนนั้นมันเท่าไหร่วะ200 กว่าใช่ปะแล้วมันก็ขึ้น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 นี่ตอนนี้มันเริ่มลงมาบ้างนะครับ แต่ก็ยังไม่ค่อยได้ซื้อเลย แต่ว่ารู้สึกว่า business model อย่างเงี้ยชอบ business model ของ MIXUE เนี่ย มันก็มีความไม่ได้ซับซ้อนมากเนาะเขาก็เป็นร้านขายไอศครีม ผมเคยไปฟังผู้บริหารเขามาเล่าให้ฟังถึงกลยุทธ์ตอนเปิดแฟรนไชส์แรกๆ แล้วก็ชอบ เพราะเขาเป็นคนจนที่แบบเขาช่างคิดอะ ผมบอกเอ้ยตอนแรกมันเปิดโรงงานยังไงทำไมมันขยายเร็ว มีคนถามไม่ใช่ผมถามหรอก แต่เขาอยู่บนเวทีแล้วเขาตอบเนาะเขาบอกช่วงแรกของการขายแฟรนไชส์เขายังเป็นบริษัทเริ่มต้นอะเงินเขาน้อย เขาก็จะบอกแฟรนไชส์เลยว่าให้โอกาสวันนี้วันแรกเลยในการซื้อแฟรนไชส์ สมมติว่าจ่ายแฟรนไชส์ล้านหนึ่งเนาะคุณอยากจะจ่ายมากกว่าล้านหนึ่งอะเท่าไหร่ก็ได้ สมมติคุณจ่ายมา3 ล้านก็ได้ จ่าย2 ล้านก็ได้จ่าย4 ล้านก็ได้ แต่เงินที่คุณจ่ายเกินมา คุณจะซื้อวัตถุดิบกับเราได้ไปจนหมดเลยโดยในราคาลดครึ่งหนึ่ง คุณเข้าใจป่ะสมมติว่าคุณจ่ายวัตถุดิบมาอีกล้านหนึ่งแปลว่าคุณซื้อวัตถุดิบได้2 ล้านบาทเขายอมขายแบบไม่มีกำไรเลย หรือขาดทุนนิดหน่อย แต่เขาได้เงินไปหมุนนึกออกปะผมรู้สึกว่าวิธีการของมึงโหดมาก แต่เขาทำแค่ช่วงแรกนะเพราะเขามีเงินเพราะเขาอะไรแล้วเขาก็ไม่ได้ใช้โมเดลนั้น ผมรู้สึก เออไอเนี้ย น่ากลัวนะครับ อันนี้คือในประเทศจีนนะครับ ประเทศจีนก็ขยายครบทุกเมืองแล้วแหละ ตอนนี้ในจีนน่าจะมี40,000กว่าสาขาแล้วนะฮะ เอ๊ะมันขยายยังไงวะ นี่ แต่ว่าจริงๆ หลักๆ เนี่ยเขาก็ขยายทั้งเมือง first tier new first tier second tier third tier เนี่ยก็ขยายทุกๆ สัดส่วนละ ในจีนเนี่ยมีอยู่ 40,000 กว่าสาขาแล้วนะครับ ตอนนี้เข้าใจว่า 43,000 อะไรประมาณนี้เนาะ แต่วิธีของเขาก็คือขายถูกมากๆ อะไรเงี้ย แล้วเขาก็อันนี้คือสิ่งสำคัญที่เป็นไคลแม็กของเขาเนาะ ปีที่แล้วเขาขายปิดปีไปประมาณ 10,000 ล้านแก้ว 10,000 ล้านแก้ว ผมอะไปคุยกับไอ้เจ้าของร้านมี่เสวียที่อยู่ข้างๆ ผมเปิดร้านโยเกิร์ตอยู่ คุณแม่ผมก็ไปเฝ้า คุณแม่ผมกลับมา คุณแม่กินในนี้ทุกวันเลย คุณแม่บอกแม่งอร่อยมากเลยร้านเนี้ยมี่สู้ บางวันเขาก็เรียกมี่เสียว เขาอยากเรียกอะไรก็เรียก แต่เขายังไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรแล้วกัน แต่เขารู้ว่า ไอเนี้ยอร่อย 17 บาท 18 บาท 20 บาทอะไรของเขาเขาก็ซื้อกินทุกวัน ผมก็นั่งฟังมันคืออะไรวะ ผมก็เลยขับรถไปแล้วไปคุยกับเด็ก เฝ้าร้านเขาบอกเดี๋ยวเจ้าของร้านมาตอนเย็น ผมก็รอรอรอเจ้าของร้านมาแม่งเป็นคนจีน มันเป็นคนจีน มันซื้อแฟรนไชส์มาจากที่ประเทศจีน มันเหมือนกับว่ามี่เสวียเนี่ย เขาก็มาหาทำเลไว้เพื่อขายนักลงทุนจีนนึกออกไหมสมมติว่านักลงทุนจีนมาทีมันช็อป10สาขาเลยนะ เอา10สาขา เอาเรื่องมาเลยทำเลนู่นทำเลนี้ทำเลนั่นทำเลนู้น แล้วผมก็เลยคุยกับเขาว่าไอ้วัตถุดิบอะอยู่ซื้อที่ไหนเหรอซื้อแมคโครซื้ออะไร มันเป็นคำตอบที่ผมตกใจมาก เราสนใจหุ้นตัวนี้ ปกติเวลาเราซื้อแฟรนไชส์อะของบางอย่างเขาจะให้เราซื้อกับแฟรนไชส์ เจ้าของแฟรนไชส์เนาะ และของบางอย่างถ้าเราซื้อแมคโครได้ดีกว่า เราก็ไปซื้อแมคโคร ก็เอาคิดเร็วๆก็อาจจะซื้อจากแฟรนไชส์สัก40-50ที่เหลือก็ซื้อแมคโครสัก40-50อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ถ้วยแก้วอะไรก็อาจจะซื้อกับเขา ไอ้เจ้าของร้านมี่เสือเนี่ยมันพูดผมได้แปลกมาก เขาบอกว่า อุ้ยผมซื้อกับมี่เสือหมดเลย 100%ผมคิดแล้วมันไม่แพงเหรอ เพราะมันถูกกว่าแมคโคร คำนี้เป็นคำที่ผมรู้สึกว่า ฮะ ถูกกว่าแมคโครอีกเหรอ มะนาวก็ถูกกว่าแมคโคร อะไรก็ทุก material ทุกผงทุกอย่างแม่งถูกกว่าแมคโคร ผมฟังเสร็จเกิดอะไรขึ้นวะ ถอยกลับไปดูนะครับ ถอยกลับไปดู วิธีคิดของมันเหมือน BYD เลยครับ มันหาสเกลที่จะขายน้ำดื่มเป็นหมื่นล้านแก้วก่อนหมื่นล้านถ้วยอะ่ะ แล้วมันถอยไปแล้วมันมีโรงงานทำทุกสิ่งทุกอย่างเองตั้งแต่หลอด ฝาปิด ถ้วย แม่งไม่ต้องสั่งคนอื่นเลยนะ แม่งทำเองจน lean cost จนถึงต้นน้ำเลย ไอ้มะนาวนี่มันไปคุยกับเกษตรกรตั้งแต่ต้นทาง contract farming คือพูดง่ายๆตลอดเส้นทางไม่ให้ใครกินอะไรอีกเลยนึกออกไหมคือกินของตัวเองหมด แฟรนไชส์เนี่ยขายน้ำแก้วหนึ่ง17 บาทเนี่ย margin 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ MIXUE ได้อีก 32% คำถามเดียวที่เหลืออยู่คือเรากินอะไรเข้าไปถูกไหมฮะ นี่กูแดกอะไรเข้าไปวะเนี่ย <laughs> 17 บาทนี่รสชาตินี้มันใช่เหรอวะ มันคืออะไรอะไรเงี้ย เนี่ยวิธีแบบเนี้ยมันจะรู้ว่าเขากำลังสร้างความได้เปรียบเชิงการแข่งขัน และเป้าหมายเขาจะไปแบบหลายแสนสาขาทั่วโลกเนาะ 45,000 ตอนนี้มันยังออกไปต่างประเทศไม่ได้เยอะนะครับ ยังออกไปต่างประเทศไม่ได้เยอะ เดี๋ยวผมให้ดูเนาะก็ เขาก็ไปต่างประเทศนิดหน่อย ยังกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังไปต่างประเทศแต่ยังไม่ได้เยอะ แต่ว่าเขามองว่าเฮ้ยอนาคตอ่ะก็น่าจะไปเยอะกว่านี้ได้อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขโอกาสแหละเขาบอกว่า
CSI Pack คอร์สเรียนการลงทุนที่มาแรงที่สุดในปี 2024 ที่จะไม่พลาดเทรนด์การลงทุนในปี 2025 เริ่มเรียนได้ทันทีสอนโดยกูรูด้านการลงทุน อาทิ เซียนมี่ อาจารย์ทิวาชินธาดาพงษ์ ดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร อาจารย์สุทน สิงหสิทางกูล อาจารย์กวี ชูกิจเกษม และอาจารย์ประกิต สิริวัฒนเกตุ ชมคอร์สการลงทุนได้มากกว่า 500 วิดีโอ จัดหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการเรียนและอัปเดตวิดีโอเข้ามาใหม่ๆตลอดทั้งปี ศึกษาทั้งการลงทุนภายในประเทศและต่างประเทศ มีแพ็กเกจสมาชิกให้เลือกถึง 4 แบบ ทั้งรายเดือน ราย 3 เดือน ราย 6 เดือน และรายปี รายเดือนเพียง 1,990 บาท และรายปีที่คุ้มที่สุดเพียง 6,990 บาท ตกวันละ 19 บาทเท่านั้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร 0811739000 หรือแอดไลน์ @csisociety
ไอ้พวกเครื่องดื่มสดเนี่ยที่เครื่องดื่มสดเนี่ยในเอเชียในจีนเนี่ยจริง ๆ แล้วมันยังแบบ consumption ต่อรายได้ต่อนู่นต่อนี่อ่ะมันยังต่ำอ่ะแต่การเติบโตสูงเห็นไหม Southeast Asia กับ China คือมันโตแบบ มันโตระเบิดเลยอ่ะจริงๆจริง ๆ เวลาที่ผมหาเรื่องมาเล่าแบบเนี้ยผมไม่ได้คิดขึ้นเองนะครับ ก็แค่นั่งอ่านในเนี้ยแต่แค่มันก็จะอ่านยากนิดนึง หลายคนอาจจะบอก โอ้โห มันอ่านยากมันนู่นมันนี่ คุณอย่าลืมลองซื้อแท็บเล็ตเสี่ยวมี่ดูนะครับ รุ่นใหม่ๆที่มันมี AI นะฮะ คุณกดปุ่มเดียวตรงนี้ตรงกลางปึ๊ดมันจะแปลทั้งหน้าจอเป็นภาษาไทย ผมไม่ได้อ่านออกทุกอย่าง ผมก็อ่านมั่งแปลมั่งแล้วมาใช้ AI แปลมันเริ่ม เพี้ยนน้อยลง มันอ่านด้วยตาแค่เราใช้ความพยายามนิดหน่อย เราก็จะ เข้าใจได้นะครับ อันนี้ก็ค่อยๆอ่านค่อยๆค่อยๆดูไปแหละ เดี๋ยว นี่รายได้มันนะครับ มันก็เติบโตประมาณสัก 15-20%อะไรเงี้ย แต่ผมดูแล้วมันโตไปได้เรื่อยๆ เดี๋ยวผมอยากเปิดไปหน้าที่เขาจะไปต่างประเทศ ก็คร่าวๆตอนนี้อยู่ต่างประเทศมีสัก 5,000 สาขา หลายคนอาจจะมองว่าเยอะนะครับ แต่ 5,000 สาขาเนี่ย 2,800 หรือ 2,900 เนี่ย มันอยู่ในประเทศอินโดนีเซียเนาะ ประเทศไทยก็มีสัก 800-900 แล้ว แล้วก็มีเวียดนามมีอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นประเทศที่เขากำลังกระโดดเข้าไปเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็เชื่อว่ารูมสุดท้ายเขาก็จะไปสู่ ตลาดอื่นๆได้อีกเยอะมาก เนี่ยมันก็จะมีมูลค่าตลาด มีนู่นมีนี่มีนั่น ให้เราดูแหละ แต่ผมเชื่อผมดูแล้วอะสิ่งที่เขาทำมันยังเกิด economy of scale แล้วเขาจะ คือสิ่งที่เขาทำมันไม่ได้กิน Starbucks อะไรอย่างเงี้ยนะ มันกินแบบป้าที่ชงกาแฟข้างทางเลยอะแล้วเขาออกอีกแบรนด์หนึ่งมาเสริมนะ ชื่อ Lucky Cup ขายกาแฟ ขายกาแฟ โหดมาก กาแฟเขาเนี่ย เขาขายที่เวียดนามอะไอร้าน Highland Coffee เปิดมา10กว่าปีนะ10หรือ20ปีไม่รู้มันมี800กว่าสาขาใช่ไหมอันนี้มาจากไหนไม่รู้มี1,000กว่าสาขาแป๊บเดียว แล้วเขาขายกาแฟกันอยู่60 70 80บาท มันมาถึงมันขาย12บาท อเมริกาโน่เย็นคือวิธีมันคือ น่ากลัวมาก แล้วผมไปเวียดนามนี่คนแม่งเข้าคิวเหมือนบ้าคลั่งอ่ะ เข้าคิวไอ้นี่คือเหมือนวันที่เราเห็นเซเว่นใหม่ๆนึกออกไหมคือแบบโอ้โหเด็กนักเรียนอะไรมันจะมุงกันเยอะขนาดนี้วะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็คือนี่คือวิธีของจีน ซึ่ง ถ้าบริษัทนี้จะมีความเสี่ยงอ่ะมีความเสี่ยงเรื่องความปลอดภัยของอาหารอย่างเดียว จริงจริงผมกลัวอยู่นะเนี่ย จริงๆผม เอ้ยผมเล่าดีกว่า ตอนนี้ประเทศไทยมันเหนื่อยมากนะ ถ้าใครว่างๆไม่มีอะไรทำอ่ะ คุณลองไปตลาดไทยดู ตลาดไทยเนี่ยชัดๆเลย ตอนนี้ผักผลไม้ที่คุณกินอยู่ผักแล้วกัน ผมคิดว่าประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ มันเป็นผักจีน วิธีดูไม่ยาก แม่ค้าที่ขายอยู่อ่ะ คุณดูผักที่เขายังไม่แกะถุงอ่ะ ถ้าไหนมีภาษาจีนอยู่อ่ะ คือผักจีน แต่ถ้ามันห่อด้วยพลาสติกที่ดูขมุกขมัวนิดนึงแล้วไม่มีเขียนอะไรอ่ะ นั่นคือผักไทย นั่นคือผักไทยนี่เร็วๆนะ ผมก็ถามแม่ค้า เอ้า แล้วผักไทยผักจีนไหนดีกว่ากันอ่ะ ขายผักจีนดีกว่า ทำไมอ่ะ ผักจีนมันทนกว่า คำว่าทนกว่าแปลว่าอะไรครับ แปลว่ามึงใส่หาอะไรสักอย่างหนึ่งอะใช่ไหมมึงต้องใส่อะไรสักอย่างหนึ่งเข้าไปในผักของมึงอะมันถึงเน่ายาก มันถึงเน่ายาก แต่เรากินกันทุกวันเลยนะครับ เรากินกันทุกวันเลยนะครับ น่ากลัวมากนะครับ ผมเรียวไลเรื่องนี้เพราะแม่ผมชอบกินไหตี๋เล้า แล้ววันดีๆของเขาผมก็จะพาเขาไปกินไหตี๋เล้า แล้วเขาชอบกินผักปวยเล้ง เขาสั่งปวยเล้งมาเนี่ย วันหนึ่งผมไปกินนี่แหละ แล้วผมดูเสร็จปวยเล้งมันสวยมากอะ่ะ มันสวยเหมือนปวยเล้งในนิยายนึกออกไหม <laughs> มันสีเขียวสะพรั่งแบบที่มันเป็นปวยเล้งที่สวยสมบูรณ์จนไม่รู้จะติมันตรงไหนมันเป็นปวยเล้งที่สวยงามมากอะ่ะ ผมเอาปวยเล้งจุ่มเข้าไปในน้ำแล้วกัดจุ่มเข้าไปพักหนึ่งก็ยังกรอบมีความอร่อยแบบสุดๆอะ่ะ แม่งคือปวยเล้งจีนที่ไม่รู้ว่า มันรู้ถ้าเรามีความรู้เรื่องผักเผือกอะไรบ้างอะแม่งน่ากลัวมากเลย อันนี้น่ากลัวไม่ใช่ว่ามันมาตีให้ผักไทยตายนะ ตีอีกไม่นานคนปลูกผักไทยเลิกปลูกกันนะพอสู้มันไม่ได้แล้ว ผมจำไม่ได้ว่าเคยไล่มา6-7ผักอะ่ะ เขากินตลาดจนเจ๊งหมดแล้วกระเทียมตอนนี้ไม่มีกระเทียมไทยเหลือแล้ว กระเทียมทั้งเกือบ90 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เรากินคือกระเทียมจีนปวยเล้งผักคะนงคะน้าอะไรเดี๋ยวมันจะค่อยๆกินกินกินไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือวิธีจีนเนาะที่ก็ดุเดือดและน่ากลัวนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะหาบริษัทที่เป็น global company อ่ะไอบริษัทแบบนี้มันก็มีความเป็นไปได้แหละ ที่เขาจะโตไปกับการแย่งชิง market share ของประเทศต่างๆ อะไรเงี้ย
ห้อง Line CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน QR Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ